อันนี้กำลังจะไปแอ่วสวนของรักกันกับปันรัก พี่รักกันจะไปเก็บไข่ไงเนาะ
นี่ก็เฮาต้องละ สงสัยเขาเอาอย่างมาเยอะกินกันนี่ ในไทยเด้อ อ๋อโหใบไม้ ใบไม้ แล้วก็
เนซึโกะจะไปเก็บไข่แล้ว มีดอกดอกเหลืองสวยแต่
ซากุระละกันออกละ
<laughs> ไหนต้นซากุระละกัน ว่าเหลือกะกิ่ง
สีชมพู
<laughs> โอ้เดี๋ยววันพุธนี้ยายได้เก็บพริกแล้ว
ตายเลย กระลำโหมเล่นนะแล้วกัน ตัด